สวัสดีครับ สวัสดีนะครับแฟนๆหวยนะครับ ช่องหวยลาวนะครับ ทุกทุกท่านกันเลยนะครับ ก็กลับมาพบกันเนาะสำหรับในที่ในคลิปนี้กันแล้วนะครับสำหรับในงวดที่แล้วนะก็ยินดีด้วยนะครับ ชุดสรุปนะครับที่ผมเน้นๆให้นะครับ ก็คือในชุดนี้เนาะอ่าใครเป็นแฟนๆ เอฟ ซี ตัวยงก็จะได้ชุดนี้ไปนะแต่ท่านไหนได้ดู YouTube ในคลิปนะฮะก็จะได้ชุดประมาณนี้นะครับเนาะอ่ะเลือกเอาตัวเด่นที่ท่านชอบเลยนะฮะบางท่านชอบเด่นแปดเนี่ยก็ซื้อไปหกชุดนะครับอ่ะยินดีด้วยนะครับท่านไหนที่เป็นแฟน เอฟ ซี ยงนี่ผมเน้นแปดฟันแปดตัวเดียวเจาะให้แปดห้านะครับเนาะอ่ะโอเคนะครับแล้วก็มาดูนะครับในที่ในสูตรนี้กันเลยนะครับซึ่งสถิติก็คือเข้ามาห้างวดติดนะครับสูตรนี้เป็นสูตรใหม่ลงงวดแรกนะครับเนาะอ่างวดที่แล้วไม่มีให้ดูนะครับอ่ะลองดูแล้วกันนะใครชอบสูตรนี้ก็นำไปซื้อนำไปจับแล้วกันงวดแรกแรกที่เริ่มเข้ามาเลยก็วันที่สิบหกนะครับวันที่สิบหกเนาะหลักสิบให้สอง สามให้ให้สาม สี่ ห้า หกหลักหน่วยเป็นเก้ากับศูนย์นะครับสำหรับในผลที่ออกเลยเนาะก็จะเป็นในที่ในสอง สอง สอง เก้า สาม เก้า ศูนย์นะครับก็มาไหมมาในที่นะครับในที่ในเก้า สามนะครับเนาะอันนี้สามนี่เก้านะครับก็ไปเข้าในที่ในล่างนะครับถัดมาในงวดที่สองนะครับนอนหลักสิบ เจ็ด แปด เก้า ศูนย์หลักหน่วยสอง สามนะครับสลับผลที่ออกเลยก็จะเป็นนะครับในที่ในห้า ห้า ห้า เก้า เก้า สาม แปด นะครับอ่าก็มาในที่ในนะครับสาม แปด แปด สามนะครับงวดที่สองก็ไปออกนะครับในที่ในบนนะครับเก้า สาม แปดนะครับถัดมางวดถัดมานะครับเนาะอ่ะหลักสิบให้เจ็ด แปด เก้า ศูนย์หลักหน่วยให้ไปศูนย์กับหนึ่งนะครับสลับในผลที่ออกเลยก็จะเป็นในที่ในแปด สาม สาม แปด เก้า ศูนย์นะครับอ่ะก็มานะครับเข้าไปในที่ในเก้าศูนย์นะครับเนาะเก้าอยู่ตรงนี้ศูนย์มาเอาตรงนี้นะครับก็เข้าไปนะครับสามงวดติดนะไปออกในที่ในสองตัวบนถัดมาวันที่ยี่สิบสามนะครับหลักสิบให้ห้า หก เจ็ด แปดหลักหน่วยเป็นสองกับสามนะครับสลับในผลที่ออกเลยเนาะก็จะเป็นในที่ในเก้า ห้า สาม เจ็ด เจ็ด สองนะครับอ่ะก็เข้าทั้งบนทั้งล่างเลยเนาะงวดนี้นะครับเข้าทั้งเจ็ดสองนะครับแล้วก็เจ็ดสามนะถัดมานะครับในงวดที่แล้ววันที่ยี่สิบหกหลักสิบให้ไปห้า หก เจ็ด แปดหลักหน่วยให้ไปสี่กับห้านะครับสลับในผลที่ออกเลยนี่ก็จะเป็นนะครับในที่ในศูนย์ เก้า แปด ห้า เก้า หก นะครับอ่ะนั่นแหละนะครับก็ไปออกนะครับในที่ในสองตัวล่างนะครับในที่ในนะฮะแปด ห้า อ่ะก็ขอให้สูตรนี้เดินดีต่อเนื่องแล้วกันนะครับขอให้เข้าเป็นงวดที่หกงวดติดเจ็ดงวดติดแปดงวดติดขอให้เข้าเรื่อยๆแล้วกันมาดูวิธีการคำนวณขั้นตอนกันเลยนะครับเนาะอ่ะก็เริ่มเข้ามาตั้งแต่วันที่สิบหกเนาะเราจะเอางวดก่อนหน้านะครับเนาะมาหานะครับวันที่สิบหก นะครับเนาะอ่ะก็สูตรนี้หาในหลักสิบหลักสิบจะได้เด่นสี่ตัวนะครับเราก็จะนำในที่ในหลักพันนี่จะคูณด้วยเลขคงที่สอง ตัวเดียวเลยนะครับนี่แหละหลักสิบ เจ็ด สองเป็นสิบสี่นะครับ เราก็จะนำสี่ตัวนี้ นะครับลดแต้มเนาะสี่ลดมาเป็นสาม นะครับ เพิ่มไปเป็นห้าเป็นหกเพิ่มไปสองแต้มนี่แหละ หลักสิบจะทำแบบนี้นะครับส่วนในที่ในหลักหน่วยนะครับหลักหน่วยเราจะนำในที่ในหลักหมื่นหลักหมื่นจะคูณด้วยเลขคงที่สองนะครับหลักพันก็จะคูณด้วยสอง หลักหน่วยจะคูณด้วยเลขคงที่เก้า สามหลักแค่นี้นะครับสลับในที่ในหลักหน่วยจะได้เด่นสองตัวนะครับเก้า สองเป็นสิบแปด เจ็ด สองเป็นสิบสี่นะครับสาม เก้าเป็นยี่สิบเจ็ดนะฮะก็จับบวกกัน แปดบวกกันกับสี่เป็นสิบสอง สองบวกกันกับเจ็ดก็จะได้เก้านะครับ ถึงขั้นตอนตรงนี้ก็จะเพิ่มนะครับเพิ่มแต้มนะครับเพิ่มแต้มเพิ่มไปให้ได้เด่นสองตัวนี่แหละเก้ากับศูนย์ ก็ได้แล้วนะครับเนาะเก้า สามนี่มาบน เก้า สามนะครับต่อมานะครับถัดมาเหมือนเดิมเลยทำเหมือนเดิมหลักพันคูณสองนะครับเก้า สองเป็นสิบแปด ก็นำแปดเนาะแปดลดแต้มไปก็จะเป็นเจ็ดเพิ่มแต้มไปก็จะเป็นเก้าแล้วก็ศูนย์หลักสิบส่วนในหลักหน่วยนะครับหลักพันคูณสองร้อยคูณสองหน่วยคูณเก้า นะครับสอง สองเป็นสี่ เก้า สองเป็นสิบแปด ศูนย์คูณอะไรได้ศูนย์ สี่บวกกันกับแปดเป็นสิบสองนะครับก็เพิ่มแต้มไปก็จะได้สาม ผลออกสาม แปดนะครับแปด สาม สองงวดแล้วนะครับถัดมาหลักสิบเหมือนเดิมเลยนำหลักพันคูณด้วยเลขคงที่สองนะครับก็ได้แปด เหมือนกันกับในงวดที่แล้วก็แสดงว่าได้เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ในที่ในหลักสิบส่วนในหลักหน่วยนำหลักพันอ่าหลักหมื่นคูณสองนะครับหลักพันคูณด้วยเลขคงที่สอง หลักหน่วยก็คูณด้วยเก้านะครับ ห้า สองเป็นสิบ เก้า สองเป็นสิบแปด นะครับแปด เจ็ดนี่แปด เจ็ดเป็น แปดอ่าแปด เก้านะครับแปด เก้า แปด เก้าเป็นเจ็ดสิบสองเนาะ อ่า ก็ ศูนย์เนาะแปดบวกกับสองได้สิบเพิ่มแต้มไปก็จะได้หนึ่งนะครับก็จะได้นะครับในที่ออกเก้า ศูนย์นะครับเนาะที่เก้าที่ศูนย์มาบน ถัดมาเหมือนเดิมเลยนะครับหาหลักสิบหลักพันคูณด้วยสองนะครับสาม สองเป็นหกก็นำหก มาลดแต้มก่อนนะครับแล้วก็เพิ่มไปสองแต้ม ก็ได้ห้า หก เจ็ด นะครับส่วนในหลักหน่วยหลักหมื่นคูณสองพันคูณสอง นะครับแล้วก็หลักหน่วยนี้จะคูณด้วยเลขคงที่เก้า สาม สองเป็นหกนะครับสามคูณสองได้หก ศูนย์คูณอะไรได้ศูนย์ หกบวกกับหกเป็นสิบสองนะครับก็บวกสองบวกศูนย์ได้สอง เพิ่มแต้มไปก็จะได้สาม สองกับสามนะครับในที่ในหลักหน่วยนะฮะก็จับคู่นี่ เจ็ด สอง เจ็ด สามนะฮะมาทั้งบนทั้งล่างเลยวันนี้ ถัดมานะครับก็นำหลักพันคูณด้วยสองนะฮะ สาม สองเป็นหกเนาะ ก็หก จะลดแต้มนะครับก็เป็นห้าเพิ่มไปเป็นเจ็ดเป็นแปดได้ในหลักสิบครับส่วนในที่หลักหน่วยนะครับเราจะนำในที่ในหลักหมื่นจะคูณด้วยเลขคงที่สอง หลักพันคูณสองนะครับ แล้วก็หลักหน่วยจะคูณด้วยเลขคงที่เก้า ห้า สองเป็นสิบนะครับสาม สองเป็นหก สอง เก้าเป็นสิบแปดนะครับ หกบวกกันกับแปดได้สิบสี่นะฮะเพิ่มแต้มไปก็จะเป็นห้า สี่กับห้านะครับเนี่ย แปด ห้านะครับก็ไปเข้าในที่ในล่างนะครับ ก็ขอให้เดินดีเข้าต่อเนื่องและกันสูตรนี้นะครับหาหลักสิบ อ่ะหลักพันคูณสองนะฮะแปด สองเป็นสิบหก ก็นำหก ไปลดแต้มนะเป็นห้าเพิ่มแต้มเป็นเจ็ดแล้วก็แปดนะครับห้า หก เจ็ด แปดในหลักสิบส่วนในหลักหน่วยนะครับเราจะนำในที่ในหลักหมื่นคูณสองพันคูณสองหน่วยคูณเก้า เก้า สองเป็นสิบแปดนะครับ แปด สองเป็นสิบหกเนาะ แล้วก็หก เก้านะครับได้ห้าสิบสี่ แปดบวกกันกับหกเป็นสิบสี่ สี่บวกกับสี่นะครับได้แปดเพิ่มแต้มไปเป็นเก้า นะครับหลักสิบ ห้า หก เจ็ด แปดหลักหน่วยเป็นแปดกับเก้านะครับห้า หก เจ็ด แปด ห้า หก เจ็ด แปดนะครับแล้วก็แปด เก้า ก็เหมือนในงวดที่แล้วเลยนะครับสำหรับในที่หลักสิบ อ่ะนี่แหละนะครับก็ขอให้สูตรเดินดีนะครับเข้าต่อเนื่องแล้วกันนะครับหรือถ้าจับคู่ไม่เป็นนะครับไม่รู้ว่าจะเอาตัวไหนเดี๋ยวรอในชุดสรุปนะในคลิปถัดไปนะครับเนาะอ่านี่แหละสำหรับในสูตรนี้นะครับก็ขอให้โชคดีถูกหวยกันกับในสูตรนี้กันทุกทุกท่านแล้วกันนะเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นใครชอบนำไปซื้อนำไปจับนำไปติดไว้ใครไม่ชอบก็ผ่านได้นะครับหรือจะไปรอดูนะครับในสูตรนะครับในชุดสรุปเนาะอ่าเน้นๆนะครับอันนี้เป็นชุดเต็มนะครับหรือจะไปรอดูนะครับในหวยออกวันพุธเนาะอ่าเพราะว่าวันจันทร์นะวันจันทร์ก็แปดเด่นแปดเด่นสามเด่นศูนย์เด่นเก้า แปดก็แปดคู่กันกับเลขคี่นะครับก็ถูกก็โชคดีกันไปหลายๆท่านนะฮะแล้วก็หวยวันพุธรอสูตรหวยวันพุธอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับเนาะยังไงก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ